สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมพีเหมือนเดิมนะในเกม Minecraft นะครับ เป็น part ที่2นะครับ part แรกก็ เนื่องจากว่าไม่มีเวลานะครับ ก็นานเลยก็จะได้ทำ part ที่2ก็ part แรกก็เราได้เอาชีวิตรอดแล้วนะเดี๋ยว part นี้เราจะไป ลุย Nether นะครับ ก็คือไปบุก Nether นั่นเองไปหา อะไรนะ ปราสาท Nether นะครับ ก็คือไปหาแท่งไฟนั่นเองจะเอาแท่งไฟมาทำเป็นแท่งปรุงยานะครับ เพื่อจะได้รักษาNPC ชาวบ้านนะครับ เพื่อที่จะได้ทำฟาร์มเด็กต่อไปเนาะก็ เดี๋ยววันนี้นะครับ เราจะไปตะลุย Nether กันโอเคถ้างั้นก็ไม่ต้องเสียเวลาก็ มาเริ่มกันเลยนะครับ ก่อนอื่นนี่โอ้ ตอนนี้ผมจะเห็นว่าพื้นที่ตอนนี้มันค่อนข้างโล่งนะครับ แต่ว่าป่าตรงนี้ผมก็ยังเคลียร์ไม่หมดนะนี่มันจะยังมีตรงนี้อีกนิดนึงนะครับ เดี๋ยวค่อยเคลียร์เนาะ ก็เนื่องจากว่าผมจะเคลียร์ที่มันเป็น spawn chunk นะครับ นี่ผมได้ mark จุดไว้อยู่ ก็คือแถวๆข้างในตรงนี้นะครับ map มันจะโหลดอยู่ตลอดเวลานะครับ ไม่ว่าเราจะอยู่ในส่วนไหนของโลกก็ตามนะครับ ขอแค่เป็น overworld เนาะก็นี่ แต่ว่าผมไม่ได้ตัดแบบ ปกตินะครับ ผมใช้ mod นะครับในการตัด เพราะว่าถ้าตัดแบบปกติไม่รู้ว่าเมื่อไหร่มันจะหมดเนาะผมก็เลยลง mod นะครับ มันก็อาจจะโกงนิดนึงนะนี่ก็คือ mod ตัดต้นไม้นี่ มันจะล้มแบบนี้นะครับ นี่แล้วก็เราก็จะได้ไม้มาแบบนี้นะครับ มันก็ทำให้เราค่อนข้างที่จะสะดวกนะครับ แต่ก็ใช้เวลาไปโคตรนานอยู่ดีนะครับ ในการถาง ป่าพวกนี้นะ ผมก็ได้ถางไปแค่นี้เอง มันเป็นสี่เหลี่ยมขนาดใหญ่นะครับ ผมจะถางให้หมดเลย เพื่อจะทำให้มันโล่งที่สุดนะครับ แล้วก็จะได้สร้างฟาร์มในนี้นะครับ เพื่อที่จะให้มันทำงานตลอดเวลาเนาะ ฟาร์มเราจะได้มีประสิทธิภาพมากที่สุดนะครับ นี่แล้วก็ผมได้ทำฟาร์มข้าวไปตรงนี้ด้วย ตอนนี้ก็โตหมดแล้วนะ เราจะกิน ขนมปังหรือว่าแอปเปิลดี ถ้างั้นเรากินแอปเปิลไปก่อนแล้วกันนะ ถึงคุณภาพมันจะต่ำก็เถอะ แต่ก็นะ ก่อนอื่นนะครับเดี๋ยวผมเก็บไม้ก่อน โอเคประมาณนี้แล้วกัน ถ้างั้นเรามาเริ่มตะลุย Nether กันเลยดีกว่านะครับ ผมว่าผม สร้างให้นั่นดีกว่า ก็คือดาบเพชรนะครับ เอาดาบเพชรไปเลยแล้วกัน นี่ทำดาบเพชรมาก่อนนะครับ ชืบนี่ใช้ดาบเพชรไปเลย แล้วก็โล่ใกล้พังแล้วใช่ไหมตอนนี้ ก็ทำโล่ด้วยนะครับ เราจะเอาไปเผื่อทั้ง2อันเลยดีไหมทั้ง2อันเลยแล้วกันนะครับ อันนี้มันใกล้พังละ ส่วนดาบก็ใช้เป็นดาบเพชรไปเลยแล้วกันนะนี่ ส่วน pickaxe ผมก็ ไปขุด obsidian มาเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ก็คือ14ก้อนนะเอาไว้เผื่อเป็นไอ้นั่นด้วยนะครับ ก็คือเขาเรียกอะไรนะ ตัว enchant นะครับ โอเคถ้างั้นเราไปเริ่มสร้างประตู Nether กันเลยดีกว่านะครับ ก่อนอื่นเฮ้ยผมยังไม่มีไอ้นั่นนี่ ตอนนี้ต้องไปขุด gravel ก่อนนะไปหา flint ก่อนนะครับ gravel ก็ข้างล่างนี่เต็มเลย ชุดตอนนี้ก็โอ้ยยังเยอะอยู่ก็ยังได้ เฮ้ยได้ flint มาเลย ก็ถือว่าค่อนข้างดีนะ ถ้าไม่ผิดผมมีลูกธนูอยู่แล้วบ้างนี่ เราจะเอาธนูไปด้วย เลยดีไหม โอ้ยมีแค่12อันอะ มีขนไก่อยู่3อันแต่ flint เราไม่มี ธนูเหรอ เอาไว้ใช้ในยามจำเป็นแล้วกันนะ ก็ ทำไปหน่อยแล้วกันนะ โอเคเอ้ยหมูอย่าออกอย่าออก ทำนี้ใช่ไหมธนูผมก็ลืมแล้วนะเนี่ยใช่จริงด้วย โอเคเอาธนูไปเผื่อไว้นะครับเผื่อเราได้ใช้เนาะ แล้วก็ทำเป็น flint and steel มา เราจะจุดประตู Nether นั่นเองโอเคทั้งเราไปสร้างประตู Nether กันเลยดีกว่านะครับ เราจะสร้างมันตรงไหนดีเนี่ย เราสร้างไกลๆบ้านหน่อยแล้วกันนะเฮ้ยมันใกล้มืดละ NPC Villager ผมก็ยังไม่ได้ไปหานะ ก็ หมายถึง Zombie Villager ผมก็ยังไม่ได้ไปหานะครับ ก็เราจะสร้างมันตรงนี้แล้วกันนะ ก็ สำหรับประตู Nether เดี๋ยวผมค่อยมาตกแต่งแล้วกันเพราะ วิวตรงนี้มันได้นะครับนี่มันคล้ายๆแบบภูเขาอะไรล้อมรอบไว้นะครับมันจะ ถ้าเราสร้างประตู Nether ไปตรงนี้มันจะเข้าแบบพอดีเลย หรือเปล่าวะ <laughs> ก็ไม่รู้เหมือนกันนะเฮ้ยแล้วผมจะเอา obsidian มาเยอะขนาดนี้ทำไมล่ะเนี่ย ชึบชึบ อันนี้ก็ใช้เป็นดินไปก่อนแล้วกันนะ อ่ะปักทัดให้ด้วยอ่ะ หมอผมไม่มีตัวอะไรเข้ามานะเฮ้ยถ้าผมเอามาเกินด้วยไง obsidian จุดเลยแล้วกันโอเคเดี๋ยวขออนุญาตเอา obsidian ไปเก็บก่อนแล้วกันนะ ใน patch ใหม่นี้นะครับปราสาท เขาเรียกนะ Nether Fortress หรือเปล่ามันหาค่อนข้างยากนะครับเพราะว่ามันโดนปรับให้หายากขึ้นเนาะก็ไม่รู้ว่าเราจะหาเจอเมื่อไหร่ผมจะไปหาก่อนนะเนี่ยอันนี้เป็นการเข้า Nether ครั้งแรกของผมเลย ก็ไม่เป็นไรนะ เราไปหาสดๆร้อนๆนี่แหละ อาชืบนี่เข้ามาหุย โอ้โหเรามาโผล่ตรงไหนเนี่ย โอ้โหทำไมที่เรามันไม่ค่อยเรียบไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลยฮะวิรู้สึกถึงความกระตุก มีลาวาไหลลงมาด้วย เฮ้ย mod ตัดไม้มันใช้กับในนี้ได้เปล่าอ๋อไม่ได้เนาะ พี่ผมนึกว่าจะใช้กับไอ้นี่ได้นะแต่ก็ไม่เป็นไรนะ ถ้างั้นเรา save จุดเกิดไว้แล้วกันนะก็คือตรงนี้ใช่ไหม เดี๋ยวผมขออนุญาต save จุดเกิดไว้ก่อนนะมันจะอยู่4ใช่ไหมแล้วก็78แล้วก็ ลบ15โอเค อันนี้คือพิกัดจุดเกิดนะครับถ้างั้นเราจะเดินไปเรื่อยๆแล้วกันจนกว่าเราจะเจอไอ้นั่นเนาะแล้วสลับเป็นแบบนี้แล้วกันจนกว่าเราจะเจอ Nether Fortress นะครับเราจะเดินไปทางไหนดีเนี่ย ไปทางนี้แล้วกันนะ ปักท็อต ด้วยเผื่อหลงทางโอ้โหแล้วดูเราตกลงไปนี่เราจะเหลือสภาพแล้วเนี่ย โอ้ทำไมที่มันค่อนข้างแคบเหลือเกิน ตรงนู้นมันว่างๆเนาะเฮ้ยนั่นไง soul sand เราต้องการ soul sand ด้วยนะครับเพื่อเอาไปทำฟาร์มเหล็กเนาะ เราต้องการ soul sand จำนวนหนึ่งนะครับนี่ก็ขุดเอาตรงนี้ได้เลย ใช้ mod เพิ่มแสงแล้วกัน <laughs> ค่อนข้างโกงนะ ก็ไม่เป็นไรคนเขาก็ใช้กันทั่วบ้านทั่วเมืองอะเนาะ นี่เดี๋ยวผมขุด soul sand ไปด้วยเลยดีกว่านะครับขุดไปประมาณ1 stack น่าจะพอเนาะก็คือเราจะเอาไป ทำเป็นฟาร์มนะครับแล้วก็ไว้ปลูก Nether Wart ด้วยเนาะ ไว้ทำยานั่นเอง คือในเวอร์ชันนี้นะครับNether Fortress นะครับมันหาค่อนข้างยากแบบยากโคตรๆเลยอะกว่าจะเจอ ไม่รู้ว่าเราจะเจอเมื่อไหร่นะ คือมันโดนปรับให้มันหายากขึ้นอะทำไมเราเดินหนืดจังวะเนี่ย แล้วคือถ้าเราช่วงเริ่มต้นแบบเนี้ยเราจะหาปราสาทได้มันก็ไม่ใช่ง่ายๆใช่ป่ะเราบินไม่ได้เราทำอะไรไม่ได้เรา เดินเนี่ยมันติดตรงนี้ก็ช้าแล้วก็ มาเจอไอ้พวกนี้ด้วยอุ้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 ย แรงจังวะ แค่ดาบทองกากๆโง่ๆอันอุ้ยอุ้ยอะไรเนี่ยผมโดนอะไรเนี่ย อุ้ย โอ้ยผมตายผมตาย โอ้โหดีนะผมมีโล่ อุ้ยอุ้ยโอ้โหผมต้องโอ้โห โอ้ แป๊บเดียว แป๊บเดียวเราเกือบตายเดี๋ยว มันไม่มีแล้วใช่ไหมพวกพิกลินพวกเนี้ยโอ้แล้วเราจะตะลุยปราสาทได้ไงล่ะเนี่ยขนาดพวกนี้เราก็จะตายแล้ว ว่าเราต้องทำทางเดินปะนี่ไงตัวปัญหา เราไปทะเลาะกับมันหน่อยไหมให้มันเดินมาตรงนี้ โอเคให้มันเดินมาตรงนี้ก่อน เดินมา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  โอเค ทีนี้ก็ ค่อยเข้าไปฆ่ามัน ค่อยเข้าไปฆ่ามันนี่ไงอุ้ยมีปลากระโห้ด้วย เดี๋ยว โอ้โห เดี๋ยวเราจะยังไงเนี่ยอุ้ยอุ้ยเจอไอ้ตัวนี้อีกละไอ้ตัวนี้ละไอ้ตัวนี้ละไอ้ตัวนี้ละ โอ้ยแล้วกว่าเราจะเจอปราสาทมันก็ไม่ใช่ง่ายๆหา โอ้ยเดี๋ยวอย่าเพิ่ง กูมันอยู่ตรงไหนเลยเนี่ยเดี๋ยวเมื่อกี้ปราสาทใช่ปะผมเจอทางเดินเมื่อกี้อะ ฮะเดี๋ยวสิเดี๋ยวไอ้ปลากระโห้มันอยู่ไหนวะเนี่ยเฮ้ยข้างหน้าเมื่อกี้มันเป็นปราสาทปะ เฮ้ยใช่จริงด้วยนั่นไงเนี่ย โอเคมันไม่ต้องหามันยากแล้วโอ้โหมันหายากตรงไหนวะเนี่ยมันก็เจอแป๊บเดียวมันก็เจอเนี่ย โอเคก็ถือว่าดีนะที่เจอง่ายแบบเนี้ย เดี๋ยว โหเมื่อกี้ไอ้ปลากระโห้มันไปแล้วใช่ไหม เฮ้ยเดี๋ยวเราเจอปราสาทแล้วเจอเร็วไปเปล่าเนี่ย เฮ้ยแต่ก็ถือว่าดีนะที่เราเจอเร็วอ่ะ โห skeleton นั่นไง โอ้โหมันอยู่ใกล้ๆเองนะเนี่ยที่ผมเข้ามาแต่ก็ถือว่าดีนะที่มันเจอง่ายขนาดเนี้ย เดี๋ยวเราต่อทางก่อน คือเราวิ่งบน soul sand ช้านะครับ เดี๋ยวต่อทางไปก่อน โอเค เฮ้ยทีนี้เราก็ถือว่าสำเร็จไปครึ่งทางละ ที่เราเจอปราสาทเนี่ย แต่ต่อทางเดินก่อนนะ ไม่มีทางเดินมันไม่ไหวอ่ะอุ้ยอุ้ยอุ้ยตกใจโอ้โหสะดุ้งเลย อะไรเนี่ยไอ้นี่ ตายไปซะ นี่ดาบเพชรนะเว้ยโอ้โหตกใจเลยเมื่อกี้สะดุ้งเลย ดีนะไม่มีลาวาอยู่ใกล้ๆตรงนี้คงไม่มีตัวอะไรยิงมาใช่ไหมอุ้ย เสียงหลอนพวกนี้ผมปิดไปได้ไหมอ่ะ ไม่มีตัวอะไรใช่ไหม เดี๋ยวเพิ่งเราขอบล็อกทางไว้ก่อนนะเดี๋ยวผมเตรียมทางขึ้นก่อนโอ้โหทำไมมันอันตรายอย่างวะเนี่ย โอเคโอ้ยบล็อกเราหมดอะ ทำไงเนี่ย นี่ตรงนี้ผมคงไม่เดินพลาดแล้วตกลงไปหรอกเนาะ นั่นไง แล้วผมไม่เอา pickaxe มาด้วยนะประเด็น โอ้โหผมลืมเอา pickaxe มา ต้องกลับไปเอา pickaxe ใช่ไหมเนี่ย เดี๋ยวโล่ผมหายโล่ผมหายโล่ผมหาย เฮ้ย ขอบคุณ ขอบคุณ ผมไม่ต้องเดินกลับบ้านละ กลับบ้านได้เลยไม่ต้องเดินกลับบ้านละ โอ้โหอะไรวะเนี่ยตายจนได้โอ้โหเป็นการตายครั้งแรกที่แบบ เดี๋ยวเหอะ อย่าถึง late game นะไอ้พวกนี้ ถ้าตอนที่เรามีของเยอะๆนี่ ผมไม่ปล่อยมันไว้แน่พวกนี้ผมฆ่าล้างบางตระกูลมันแน่ไอ้พวกนี้ อะไรเนี่ย ทำไมมันออกมาตรงนี้เนี่ย โอ้โหแล้วไอ้พวกเมื่อกี้มันจะหายไปไหมอะถ้าผมตายแล้ว ออกมาแบบเนี้ย โอ้โหตายจนได้นี่เกาะเหล็กก็ไม่ช่วยอะไรเลยนะเนี่ย นี่ผมเล่นในโหมด hard ด้วยนะครับเฮ้ยตัวอะไรไล่วะเมื่อกี้เห็นตัวอะไรไล่ข้างหลังมาอยู่ ตรงนี้ใช่ไหมที่ผมตายเมื่อกี้ นั่นไงโอ้ยไม่นี่ไงนี่ไงนี่โอ้ยของเต็มเลย เดี๋ยวโอ้โหไล่มาเต็มเลย โอ้ยผมตาย อุ้ยเอาเกราะเหล็กผมไปใส่ด้วย อุ้ย ตายแล้วตายแล้วอุ้ยต้องรีบวิ่งรีบวิ่งรีบวิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งไอตัวนี้มันแรงนะ เดี๋ยว โอ้โห โอ้โหอะไรมันจะขนาดนั้นวะน่ะทำไมมันป่าเถื่อนเนี่ยวะ ของผมว่าไม่ค่อยจะมีด้วยไง เดี๋ยวใจเย็นใจเย็นใจเย็นลูกธนูผมไปไหนหมดวะเนี่ย ใช้ขวานฆ่ามันได้ไหมอ่ะ เดี๋ยวเพิ่มเลือดก่อน อุ้ยยังโดน damage ด้วย มาดิ มาดิ หนีอ๋อหนีอ๋อหนีอ๋อใกล้ตายแล้วหนีอ๋อใกล้ตายแล้วหนีอุ้ยอุ้ย ตายไปซะ โอ้โห เกือบตายอีกรอบเฮ้ยดาบเพชรผม อย่านะ ดาบเพชรผมหายไปไหนวะ โอ้โหมันตกมาไกลเลยนะเนี่ยโอ้โหผมเกือบตายอีกรอบ เดี๋ยวเราแอบอยู่ตรงนี้ก่อนนะเดี๋ยวเข้าไปตรงนี้ก่อนมาดูของกันว่าของอะไรเราหายไปมั่งเนี่ย ใจเย็นใจเย็นโอ้โหเข้ามาไม่ทันไรก็ตายซะละทำไมปัดเถื่อนเนี่ยวะเนี่ยหรือว่าเรายังไม่พร้อมอะสำหรับการมา Nether เนี่ย อันนี้ก็ใกล้จะพังละ มันมีผมเอาถังน้ำมาเพื่ออะไรเนี่ยถังน้ำเอามาก็ไม่ได้ใช้นะ ออกไปเลยแล้วกันโอเคถ้างั้นเราก็ไปตะลุยปราสาทต่อนะครับแล้วผมจะสู้พวก Wither พวกนั้นไหวไหมเนี่ย ถ้าเราสู้พวกนี้ยังไม่ไหวอ่ะ ไม่เป็นไร ตะลุยต่อไปแล้วกัน พวกแท่งไฟพวกนั้นค่อนข้างอันตรายนะ ผมว่าผมน่าจะหาอาหารมาเนี่ยแอปเปิลมันเพิ่มเลือดช้า ตรงไหนนะนี่ไงนี่ไงที่เราต่อทางมันก็อ้อมมาทางนี้ได้นี่หว่าแล้วผมจะขึ้นไปตรงนั้นทำมะเขืออะไรล่ะ นั่นไง มาดิ มาดิมาดิ อย่านะอย่านะ มาทีละตัวมาได้แต่อย่าลุมแล้วกัน นั่นไงไอตัวนั้นมันก็รออยู่ข้างๆไม่เป็นไรไม่ต้องไปสนใจมาแล้วกัน แล้วก็ไปตะลุย Nether ของเราต่อไปแล้วกัน โอ้โหแล้วผมจะสู้พวก Wither พวกนี้ไหวไหมเนี่ย ขนาดพวกนี้ผมยังสู้ไม่ไหวเลย มันตามมาเหรออ๋อไม่ตามมาเนาะ โอ้โหผมปักท็อตไปด้วยแล้วกัน กันไม่ให้พวกนั้นเกิดนะนี่ไงกล่อง เจอกล่องด้วยนะครับแต่ผมไม่ต้องการกล่องผมต้องการแค่แท่งไฟนะ มีอะไรเนี่ยเฮ้ยมีแท่งหวานแล้วก็อ่านมาด้วยก็ทุบมาแม่งเลยละ จ้าเอ๋ ผมว่าผมคง ไม่ตายอีกนะ <laughs> ต้องระวังตัวหน่อย อุ๊ยโอ้โหโอ้โหอยู่กันเป็นดงเลย มาดิ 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 อยู่ตรงนี้ตัวใช่ไหมเมื่อกี้อันนี้ไงมาดิ มาดิ มาดิ ตายไปซะ โหอันตรายมากเลยเนี่ยพวกเนี้ยถ้ามันฟันไปทีนึงเลือดเราน่าจะขึ้นนี่ไง diamond เจอ diamond ด้วยนะครับก็เอามาเลยแล้วกัน ทุบทั้งกล่องไปเนี่ยแล้วของก็เต็มตัวอีกแล้ว ดูทรงแล้วผมน่าได้ทิ้งถังน้ำนะเนี่ย ค่อยสำรวจไปแล้วกัน ซ้ายขวา มีอะไรนะ อาจารย์เอ๋ ทางขึ้นเหรอ อ๋อมีทางขึ้นตรงนี้นะครับเดี๋ยวค่อยขึ้นไปแล้วกัน ก่อนอื่นเราสำรวจแถวๆนี้ก่อน ผมได้ยินเสียงอะไรทำไมมันน่ากลัวจังวะ นั่นเป็น magma slime นะ ตรงนี้ก็สุดแล้วไม่มีอะไรแล้วนะครับ โอเคแล้วก็ถ้างั้นเราไป มีตรงไหนแล้วใช่ไหมขึ้นไปตรงนี้เหรอแล้วเราจะขึ้นไปตรงเมื่อกี้อันนี้ก็ทุบไปให้หมดเลยแล้วกัน ทุบไปประมาณนี้ก็พอนะเอาไว้ที่นึงแล้วกัน เผื่อเราจะมาทีหลังมันจะได้มีใช่เอ๋มันมีอะไรใช่ไหม ปักทัดไปด้วยแล้วกันเดี๋ยวพวกนั้นมันเกิดนะ โอ้โหทำไมมัน <laughs> ทำไมน่ากลัวจังวะในนี้ นั่นไงไอตัวเมื่อกี้ค่อนข้างจัดการยากเลยนะไอพวกแมกมาเนี่ย ตรงนี้มันไม่มีทางขึ้นแล้วนะเดี๋ยวเราขึ้นไปทางนี้ดีกว่ามันมีทางนี้ใช่ไหม ยังไม่ผิดนี่ไงตรงนี้ไง ก็ขึ้นไปเลยละกัน นี่ไงอาจารย์เออาจารย์เอตัวเองอาจารย์อุ้ยอุ้ย โดนฟันไปจนได้โอ้โหเดี๋ยวเลือดหายไปครึ่งหลอดแค่นี้โอ้โหคุณพระ ตายเถอะพระเจ้าจอร์จ เดี๋ยวผมพยายามกินอาหารแล้วกัน พยายามวิ่งวิ่งแล้วกินอาหารแล้วกัน อาหารมันเลือดมันเพิ่มช้ามันอาหารมันแค่นิดเดียวนะ ดูมัน ดูมัน มาดิ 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 นะทีนี้เราก็ฆ่ามัน ได้อย่างสบายใจ มาดิ มาดิ มากี่ตัวก็มาดิ มาดิ ตายฟันสองทีก็ตายหรอ damage เราก็แรง เฮ้ย นี่ไงหัว Wither เอ้ย ได้หัว Wither มาด้วยนะ โอ้โห โชคดีกันไปเปล่าวะเนี่ย เราใช้วิธีนี้แล้วกันนะในการสู้ Wither เราจะได้ save ชีวิตตัวเองได้มากที่สุดเนาะ นี่ไง นี่ไง ชึบชึบชึบ ดีนะวางทัน ฟันขา ฟันหัวมันแล้วกัน ฟันขามันไม่ได้ก็ฟันหัวมันนี่แหละ ตัวว่าไปบล็อกมันสูง1 2 3 4อ๋อ4เนาะ ถ้าบล็อกมันสูงประมาณ โลพังไปแล้วนะครับ ถ้าบล็อกมันสูงประมาณสัก3บล็อกเราก็แค่อุดข้างล่างก็ได้แล้วครับ เพราะ Wither มันสูง3บล็อกเนาะ แต่นี่มันสูง4ก็ช่วยไม่ได้นะ เราไปทางไหนต่อนี่เนี่ย นี่ได้หัว Wither มาด้วยนะครับ1หัว เราจะใส่ดีไหมอ่ะ ใช่ โดยผมกำลังหาไอ้ กรง spawn แท่งไฟอยู่นะ ผมจะค่อยๆสำรวจแล้วกัน เดี๋ยวเราจะตายโดยไม่รู้ตัวอีกรอบนะ มีอะไรแต่อะไรมั่งเนี่ย ไอ้กรง spawn แท่งไฟมันอยู่ตรงไหนวะ ผมต้องการแท่งไฟแค่ประมาณ2อันนะผมก็จะกลับแล้วนะ เพราะว่ามันอันตรายเราอยู่นานไม่ดีนะครับ เดี๋ยวเราตายของมันจะหายหมดนะครับ ขี้เกียจมาเก็บของนะไม่ใช่อะไรหรอก มัน คือเราตายแล้วเราก็ไม่มีของมา เราจะมาเก็บของมันก็ยากอ่ะ แล้วเราก็ตายเพิ่มนะครับ แบบนี้ตลอดเลย เดี๋ยวเราไปหารีบๆไปหากรง spawn ของไอ้แท่งไฟดีกว่านะ เป้าหมายของเราก็มีแค่นั้นนะครับ มีแค่หาแท่งไฟแค่นั้นนะ แล้วก็กลับนะครับ แต่ตอนนี้เรายังไม่เจอกรง spawn ของมันเลย ไม่รู้มันอยู่ตรงไหนนะ เฮ้ยเฮ้ย อะไรเนี่ย ข้างบนนี้หรือเปล่าว่ากรง spawn เดี๋ยวผม ผมขุดบล็อกพวกนี้มาเยอะๆดีกว่า เอาไว้อุดทางนะ จะได้ไม่มีตัวอะไรมากระซวกข้างหลังเรานะ เพราะเราดูหลังไม่ได้ เราเล่นคนเดียวนะครับ ได้ยินแท่งไฟด้วย มา ไอ้ Wither ไอ้ Wither ไอ้หนู ไอ้หนู มา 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 มานี่นะครับ มาไม่ได้หรอกในสูง3บล็อกอ่ะ เอ้า โห เยอะเลย ตัวนี้ด้วยนะครับ มาเลย มา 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 โคตรโกงอ่ะดูดิ แต่ถ้าเราไม่ทำแบบนี้แล้วก็คือเราตายถ้า3ตัวขนาดนี้ ตัดซะ มีแล้วใช่ไหม ตรงนี้ก็ตรงที่เรามาเมื่อกี้หรือเปล่าวะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยตกใจ ตกใจ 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 jump scare โอ้โห หันมาปุ๊บเจอ อันนี้เปล่าว่ากรง spawn แท่งไฟ น่าใช่นะ เดี๋ยวเรา นี่ไง เจอแท่งไฟแล้วด้วย เดี๋ยวผมว่าผมมาตรงนี้แล้วก็ ปิดทางไว้เลยดีกว่านะ ค่อนข้างอันตราย นี่ไง น่าจะเป็นตรงนู้นนะกรง spawn ใช่จริงด้วยนะครับ ว่าผมค่อยๆขุดไปดีกว่านะ มีพลั่วด้วยไง ก็ ตรงนี้ ได้ไหม ได้มันลงมานะครับนี่ก็ฆ่ามันได้เลยถ้ามันลงมาแบบนี้ มีของให้เก็บด้วย ไหนทำไมมันไม่ลงมาวะมันลงมาแค่ทีละตัวสองตัวเอง ตรงนี้ด้วยเลยแล้วกัน นี่ไงมันลงมาแล้ว นี่ไงแท่งไฟอันแรกได้มาแล้วนะครับเราต้องการแค่หนึ่งแท่งนั้นเราก็จะกลับแล้วนะครับ โอ้โหมันสู้ยากเหลือเกินในพวกนี้ ลงมาดิสักตัว สักตัวเดี๋ยวมันก็ลงมานะครับนี่มันลงมาแล้ว อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้โหทำไม มันแรงจังวะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยเราจะตาย เดี๋ยว ขนาดเราใช้วิธีแบบขี้ขลาดขนาดนี้นะเนี่ย ธนูเราก็มีนี่ทำไมเราไม่ใช้ล่ะสองแท่งพอ อีกตัวดีไหม โหไม่น่าได้นะดูทรงตอนนี้ผมไม่น่าจะไหวนะ คือเราก็จะตายแล้วอาหารเราก็จะหมดแล้วด้วยนะครับงั้นอีกตัวแล้วกันลงมาดิลงมาดิ ไม่ลงมา ผมว่าผมพอดีกว่านะสองแท่งพอแล้วนะครับก็พอคราฟยาได้แล้วนะครับเดี๋ยวเราค่อยมาตอนที่เรา ชุดเกราะเราพร้อมดีกว่านะครับ ก็คือทางกลับเราอยู่ทางนั้นใช่ไหม งั้นเราก็ใส่เกียร์หมาแล้ววิ่งเลยแล้วกัน ชื่อวิ่ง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 ตีนแตกจังหวะนี้ นี่ใช่ไหมที่เรา เมื่อกี้ ตรงนี้ใช่ไหม โอเคแล้วทางไหนต่อนะ มันก็ทางเดียวกันนี่ลงมาทางนั้นมันก็ถูกอยู่นี่ อ๋อเราลงไปทางนี้ต่อนะครับนี่เราลงมาตรงนี้มันก็ถูกอยู่นี่แค่นี้พอก่อนแล้วกันนะโอ้โห แท่งไฟแค่สองแท่งนี่เราทำเราตายไปหนึ่งรอบเลยนะเนี่ย ไอ้ตัวนี้ไม่เกี่ยว ตรงนี้ใช่ไหมทางกลับโอเคถ้างั้นเราสับตีนแตกกลับบ้านไปแล้วแล้วกันนะ ก็เราได้ของที่เราต้องการแล้วนะครับก็คือแท่งไฟสองแท่งนั่นเอง <laughs> นี่แถมได้หัว wither มันเป็นของแถมด้วยนะ ก็ถือว่าค่อนข้างดีเลยล่ะ ทีนี้เราก็จะกลับไปหาซอมบี้ชาวบ้านนะครับเพื่อจะได้เอามารักษานะเดี๋ยวทำไมมันติดตรงนี้ล่ะเนี่ย อ๋อผมคงไม่ตกลงไปนะ สับตีนแตกเหมือนเดิมนะวิ่งกลับบ้านเดี๋ยวเราค่อยมาตอนที่เรามีชุดเกราะดีๆกว่านี้แล้วกัน ก็หลังจากที่เรามีฟาร์มเด็กนะครับเราจะได้ชุดเกราะ enchant ครบเซตนะครับก็ หลังจากนั้นค่อยว่ากันแล้วกันนะ ตรงนี้ใช่ไหมทางกลับบ้าน นี่ที่ผมตายตอนนั้นจำได้เลยผมตายตรงนี้นะนี่ หา ทางไหนนะทางกลับอ๋อทางนี้ทางนี้ทางนี้ โอ้โหลงทางด้วยเป็นไงล่ะ ยาไม่เอาไม่เอาไม่เอา เรารีบสับตีนกลับบ้านเลยดีกว่า อันนี้ไงประตู โอ้โห ในที่สุดก็ปลอดภัยสักทีนะกลับบ้านดีกว่า ชืบ โอเค โล่งเหมือนยกภูเขาออกจากอกนะครับ <laughs> นี่นะครับ โอ้โห โลกอันแสนสดใสของเรา โลกที่เราเคยอยู่ ว่าตรงนี้ผมปิดไว้เลยดีกว่า ผมไม่น่าได้ไปนะครับ เดี๋ยวพวก creeper มันเข้าไปแล้วเราเข้าตามเข้าไปเราจะโดนระเบิดตายนะแมว ก็ปิดอย่างนี้ไปเลยแล้วกัน ปิดแบบนี้ไว้นะครับ นี่แบบนี้ไว้แล้วกัน อ่ะ โอเค โลกอันแสนสดใสของเรา ถ้างั้นเรามาเริ่มหาซอมบี้ชาวบ้านดีกว่านะ แต่โอ้โห เมื่อไหร่มันจะมืดวะเนี่ย ถ้างั้นเรามาปรุงยาก่อนนะครับ ก่อนอื่นเรามาปรุงยาสำหรับ แล้วก็ทำที่นะครับสำหรับขังพวก villager พวกนั้นก่อนนะครับ ก่อนอื่นผมขอเก็บของก่อนนะ ของเยอะเหลือเกิน เป้าหมายต่อไปของเรานะครับ ก็คือการหา ซอมบี้ชาวบ้านนะครับ อันนี้ค่อนข้างยากเลย แล้วเห็ดผมก็ไม่มีด้วยไง เดี๋ยวผมต้องไปหาเห็ดเหรอเนี่ย โอ้โห เรื่องเราจะไปหาใน Nether เหมือนเดิม พวกเห็ดพวกนั้นอะ ยังไงล่ะเนี่ย ยากเลยทีนี้ เห็ด โอ้โห ผมจะไปหาเห็ดจากไหนล่ะเนี่ย ก่อนอื่นเอาเรือติดตัวมาก่อนแล้วกัน ถ้าเราเจอซอมบี้ เดี๋ยวเราจะได้จับมันเลยเนาะ เฮ้ย จะว่าไปทองผมพอหรือเปล่าเนี่ย เอ้ย พอ ต้อง craft แอปเปิลทองมา2อันนะครับ นี่ได้มา2ลูกพอดีเลย เราจะเอาไว้รักษาซอมบี้ชาวบ้านนะครับ ก่อนอื่นเราไปหานั่นก่อนแล้วกัน เอาแอปเปิลมาหน่อยแล้วกัน แอปเปิลจะหมดละ โอ้ แอปเปิลผมมีโคตรเยอะนะในการถางป่าพวกเนี้ย มันได้มาโคตรเยอะนะครับ ว่าจะว่าไปเราจะไปหาเห็ดจากที่ไหนล่ะเนี่ย มันมี biome ที่มันเป็นเห็ดแถวๆนี้ไหมผมไม่ได้ลง mod ไอ้นั่นด้วยไง ก็คือ mod แผนที่นะครับ ข้างหน้ามันเป็น biome ไอ้นี่เนาะ มันน่าจะมีเห็ดละมั้ง ถ้างั้นเราลองไปดูดีกว่านะ เพราะว่าไปผมก็ยังไม่ได้สำรวจอะไรเพิ่มเลยนะเนี่ย โลกของผมเนี่ยมัวแต่ถางป่าพวกเนี้ย ตอนแรกมันเป็นป่าแบบทึบเลยตรงเนี้ย งั้นเราไปสำรวจหน่อยแล้วกันนะ การสำรวจไปในตัวอะไรแล้วกันนะ เราจะไปหาเห็ดนะครับ จากตรงนู้นนะ เจอฟักทองด้วยเป็นไง เฮ้ย นั่นไง ฮะ หมู่บ้านใช่ไหมน่ะ ผมไม่ต้องจับซอมบี้ชาวบ้านก็ได้นี่ ผมก็ลาก NPC จากตรงนู้นมาก็ได้นี่ โอ้โห แล้วผมตัดไม้อยู่ตั้งนาน ผมหา ผมไม่เห็นนะ แล้วผมเพิ่งมาเห็นตอนนี้ คุณพระ โอ้โห ผมต้องลาก NPC ตรง ผมลาก NPC ตรงนู้นมาก็ได้นี่ ผมไม่จำเป็นต้อง <sighs> นี่แหละนะ เราน่าจะสำรวจก่อนนะ คือเราไม่สำรวจอะไรเลยอะ แล้วเราก็เล่นตามแบบมัวแต่วางแผนงี้ว่าจะเล่นอย่างนี้อย่างนั้น แล้วก็เล่นตามไปแล้วก็ นี่เห็ดเราเจอแล้วนะครับ เจออย่างง่ายเลย ยังไงดีเราจะลาก NPC ตรงนี้ไปหรือว่าเราจะ หาซอมบี้ชาวบ้าน หาซอมบี้ชาวบ้านมันยากอะ ถ้างั้นผมลาก NPC ตรงนี้ไปเลยแล้วกันนะ โอ้โห ผมพาขึ้นเรือแล้วก็ขี่เรือไปก็ได้ เดี๋ยวผม ไปต่อทางก่อน พวกเราก็ไม่ได้เอามาด้วยนะ นี่ไง หมู่บ้านมันก็อยู่ใกล้ๆตรงนี้เองนะ แล้วผมก็ไม่มาสำรวจตั้งแต่แรก เดี๋ยวไปดูก่อนหมู่บ้านตรงนี้มันเป็นหมู่บ้านร้างไม่ใช่นะมันมี NPC โอเค เราลาก NPC แต่มันก็จะไม่ใช่ชุดอันเดียวกันนะดิ มันเป็นชุดแบบนี้อ่ะ ไม่เป็นไรแล้วกันนะ เอาเราแค่เอามันไปไอ้นั่นเนาะ ไปผลิต NPC เพิ่มเนาะ ก็ช่างมันแล้วกันนะ เดี๋ยวเราขอโดของหน่อยแล้วกัน มีของอะไรให้เราโดบ้างเนี่ย โอ้โห แล้วที่ผมไปสำรวจ Nether ไปหาอะไรพวกนี้เพื่ออะไรเนี่ย ถ้ามันจะมีหมู่บ้านแบบนี้ ไม่เป็นไร ถือว่าไหนๆเราก็ไม่ได้ทำอะไรทั้งที เราก็สำรวจ Nether ไปหน่อยแล้วกันนะ โอเค ในที่สุด โอ้โห สภาพตามที่เห็นไว้เมื่อกี้เลย ค่อนข้างที่จะทุลักทุเลนะครับ ค่อนข้างที่จะลำบากนะ เพราะว่า รางรถไฟนะครับ เรามีแค่ 64 อันแล้วก็ โอ้โห ต้องทุบระวาง ทุบระวางต่อมาแบบนี้เรื่อยๆ โอ้โห กว่าจะถึง พอได้แบบนี้แล้วนะครับ เราก็แค่ไปไอ้นั่นนะ ก็แค่ทำเตียงมาวางไว้ให้มันนะครับ หลังจากนี้ก็รอให้มันแบบ ขยาย NPC ไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยว ส่วนฟาร์มเด็กก็ไว้ part หน้าดีกว่านะครับ เดี๋ยวผมไปเอาเตียงมาวางมันแล้วเรามาปิด part กันเลยดีกว่านะครับ ก็ ค่อนข้างที่จะยาวนานมากเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ในการ อัดนะ ก็โอ้โหประมาณชั่วโมงกว่าๆเลยนะกว่าจะเสร็จอ่ะ ก็คือ มันยากตรงที่ผมค่อยๆ ลาก NPC มานี่แหละ แล้วก็ไปยากตรงที่เราไป Nether นั่นแหละไปเราก็ได้แท่งปรุงยามานะครับ แต่ผมขี้เกียจหาซอมบี้วิลเลเจอร์นะไม่ใช่อะไรหรอก ผมก็เลยลาก NPC มาแทนนะครับ ว่าแต่คนแกะเราหายไปไหนหมดวะเนี่ย โอ้โห เหล็กเราเหลือไหมเหลืออยู่ ไปตัดขนแกะมาเพิ่มดีกว่านะครับ ไม่เจอแกะเลยแฮะ ผมว่าผมวางอันนี้แล้วก็ปิด part ดีกว่านะ เดี๋ยวผมค่อยไปหาเตียงมาวางเพิ่มแล้วกันนะ ไหนๆก็ได้ NPC มาแล้ว โอ้โห มันค่อนข้างที่จะนานแล้วนะคลิปเนี้ย เดี๋ยวผมรีบปิด part ดีกว่านะครับ เดี๋ยว คลิปมันจะยาวเกินไปนะ เดี๋ยวตัดต่อมาไม่รู้ว่ามันจะกี่นาทีนะครับ เนื่องจากว่าตอนอัดมันค่อนข้างที่จะนานมากเลยนะ โอเค เดี๋ยวเราวางเตียงให้มันก่อนนะ วางเตียงไปซัก ตรงนี้ก็ได้นะ ตรงนี้บล็อกอาชีพ ใกล้ไปเปล่าวะ เดี๋ยวมันหลุดออกไปนะครับ นี่วางตรงนี้แล้วกัน อ๋อ นอนแล้วนี่ไงนอนแล้ว โอ้โห ใจหายแวบเลย นึกว่ามันจะ ไม่นับตรงนี้เป็นหมู่บ้านแล้วซะอีก นึกว่ามันจะไม่นับตรงนี้เป็นหมู่บ้านแล้วซะอีก โอเค งั้นก็ประมาณนี้แล้วกันนะ โอ้โห ในที่สุดก็ เป็นคลิปที่ลำบากมากเลยนะในการจับไอ้พวกนี้มาเนี่ยตอนแรกผมคิดว่าที่ผมคิดไว้ตอนแรกนะครับว่าผมว่าจะไปหาแท่งไฟใช่ไหมแล้วก็มาทำเป็นแท่งปรุงยานะครับแล้วก็ทำยาเนาะแล้วก็หาซอมบี้วิลเลจเจอร์นะครับ2ตัวแล้วก็ รักษามันนะครับแต่ว่ามันมีหมู่บ้านใกล้ๆผมก็เลือกที่จะลากมันมานะครับขี้เกียจหาซอมบี้ชาวบ้านนะครับโอเคงั้นคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันนะเดี๋ยวคลิปหน้าน่าเป็นการสร้างฟาร์มเด็กแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะขยาย NPC พวกนี้ก่อนนะครับแล้วก็ สร้างฟาร์มเด็กภายในคลิปหน้าเลยนะครับต้องรอ mod Replay ออกก่อนละมั้งก็คือสร้างแบบ 9 ฟาร์มทีเดียวเป็นคลิปเดียวไปเลยนะครับแล้วก็ดูใน mod Replay เอาเนาะโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ สำหรับวันนี้ก็มีเท่านี้นะครับเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันวันนี้ก็ไปละบ๊ายบายไปละ